โอเค เรามาข้อ 3 กันนะ ข้อ 3 เขาถามว่าจงคำนวณค่าสัมประสิทธิ์สัมพันธ์ ซึ่งการคำนวณหาค่าประสิทธิ์สัมพันธ์จะมีสูตรว่า สูตรประสิทธิสัมพันธ์ R จะเท่ากับ S x y S x x คูณ S y y รากส่วนรากที่2ของ S x x S y y ซึ่งเมื่อตะกี้เราได้หา S x y S x x เหลือ S y y S y y เราก็ใช้สูตร S y y เท่ากับซิกมา y กำลังสองซิกมา y กำลังสองจะเท่ากับ1 1 1 2 0 11,120 ลบซิกมา y ซิกมา y 352กำลังสองส่วน n n ก็คือ12 12 s y y จะเท่ากับกดเครื่องคำนวณ 1 1 1 2 0 ลบ 3 5 2กำลังสองส่วน12จะเท่ากับ 794.666 โอเค เราได้ S x y S x x และ S y y ให้เราไปแทนค่าในสูตรของประสิทธิสัมพันธ์ ค่าประสิทธิสัมพันธ์จะเท่ากับ S x y S x y เราจะได้ 70.933 70.933 ส่วนรากที่2ของ S x x S x x 17.646 17.646 คูณด้วย S y y 794.66 794.666 กดเครื่องคำนวณ 70.933 รากที่2ของ 17.646 คูณด้วย 794.666 จะเท่ากับ 0.599 ซึ่งนี่คือคำตอบของค่าประสิทธิสัมพันธ์ ค่าประสิทธิสัมพันธ์ เรามาดูว่าอันไหน 0 น้อยกว่า r r น้อยกว่า 0.3 ตัวแปร x และ y มีความสัมพันธ์กันน้อย ซึ่ง r ที่ได้เมื่อตะกี้ เอาใส่แฟลชดับ ฮัลโหล โอเค มีปัญหาเรื่องแฟลชนิดหน่อย เมื่อตะกี้ r เราจะได้ 0.599 หรือ 6 ก็ได้ 0.6 หรือ 0.6 ซึ่ง r 0 น้อยกว่า r r น้อยกว่า 0.7 ปานกลาง แต่ของผมไม่เกิน 0.7 ก็แสดงว่าจะอยู่ปานกลาง ตัวแปร x และ y มีความสัมพันธ์กันปานกลาง โอเค โจทย์ข้อนี้ก็ทำครบหมดแล้วทั้ง 3 ข้อ หวังว่าอาจารย์คงจะเข้าใจผมนะครับ ขอบคุณครับ